ครับผมสวัสดีครับมื้อนี้มาพ้อกันกับบ่าวฉลามทองเนตรนะครับมื้อนี้สิพามาเบิ่งสวนผสมผสานครับเป็นเฮ็ดดีแฮงเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวอันดับ แรกนะครับเป็นทำความรู้จักกับเจ้าของเพิ่นเนาะครับเนาะ แม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวนะครับแม่ชื่อหยังเนาะครับ
แม่ชื่ออันแม่โสภานวลจันทร์จ้า
แม่โสภานวลจันทร์แม่นบ่ครับ อยู่นี่พิกัดอยู่ไสครับแม่ บ้านหยังครับ
บ้านดอนกลางตำบลนากระแซงจ้า
ตำบลนากระแซงอำเภอเดชอุดม
จ้า
จังหวัดอุบลเนาะครับเนาะ
จ้า
ตอนนี้แม่ได้เฮ็ดอิหยังแน่ครับตอนนี้
โอ้ยแม่ก็เฮ็ดผสมประสานนี่ล่ะ
หลายอย่างหลายแนวเลย
หลายอย่างบักเขือบักแข้งบักพริกนี่ล่ะต้นกล้วยพุ่นพุ่นพุ่นทั้งพุ่นละ
โอ้ปลูกอยู่ปลูกกินเนาะครับเนาะมีสระน้ำใส่งบประมาณจักบาทครับนี่
จ้า
อยู่ประมาณ5 เมตรคูณประมาณ10 เมตรนะครับนี่
สองบ่อนี่เพิ่นจกดินเขาวัดเพิ่นก็เอาน้ำ9,000กว่า
โอ้เฮาดินไปวัด
จ้า
ครับเฮาก็ได้เลี้ยงปลาเนาะครับเนาะ
เลี้ยงปลาน้ำ
ใหญ่แล้วบ่ครับตอนนี้ปลา
ก็นั่งใหญ่ซ้ำ3 นิ้ว4 นิ้วนี่ล่ะ
3 นิ้วแล้วเนาะครับเนาะโอ้บรรยากาศดีเนาะครับวันนี้เนาะ
จ้า โอ้ยลมดีดี
โอ้นี่เป็นพื้นที่จักไร่ครับแม่
ต้นนี้นั่น2 ไร่
2 ไร่
จ้า ไปเฮ็ดเวียกแล้วบ่
อ๋อไปสามเขาครับ พื้นที่ทั้งเบิดเลยครับเอารวมทั้งเบิดนี่จักไร่ครับ
นี่สามจ้าโตโกโก้น้ำก็เป็น
โอ้มีลงโกโก้น้ำบ่ครับ
เป็น7 ไร่จ้าโกโก้นั่น4 ไร่อยู่หันถ้าปลูกแล้ว
ครับ ครับผม แล้วในพื้นที่วัง2 ไร่นี่อีแม่ปลูกหยังแน่ครับอยู่นี่เห็นมีหลากหลายเลยเนาะครับเนาะ
ต้นกล้วยต้นพร้าวนี่เอาเน้นๆก็คือต้นพร้าวนี่ล่ะ
โอ้เขาจะเอาเผาเป็นพี่เลี้ยงแบบโอ้ยเป็นตัวหลักเลยแม่นบ่ครับ
จ้าแม่น มานี่ก็เอาต้นกล้วยมาแซมขึ้นให้มันเป็นโฮม รอเลี้ยงต้นพร้าว
อ๋อ
หัวสังไข่ บักแข้ง
ครับ
ข่า
ตะไคร้เนาะครับเนาะ
จ้าอันมันกับฟักทอง
โอ้มันก็มี <laughs> มีทุกอย่างเลย
แม่
รดน้ำทีเดียวได้ทุกอย่าง
จ้า
โอ้สุดยอดนะครับเนาะ บันกล้วยนี่เป็นพันธุ์หยังครับแม่
กล้วยพันธุ์น้ำว่าก็มีอัน โอ้ยแม่ก็บ่ฮู้ดอกพ่อเพิ่นซื้อมา
อ๋อซื้อลงทุนมาครับ ลงทุนหลายปานใดครับนี่ในการเฮ็ด
นี่ก็บ่ได้อันดอกหมู่เขาบอกไปเอาก็ไปเอาน้ำว่า แต่ว่าม่วนนั่นนั่นซื้ออยู่
อ๋อ ครับ
แม่ก็บ่ฮู้น้ำพอนะ แน่ๆเพิ่นก็เน้นแต่ต้นพร้าวเพิ่นนี่ล่ะ
ก็สิใส่ทุนประมาณหนึงเนาะครับเนาะ
จ้าจ้า
โอ้แต่ว่ากำลังสวยงามแล้วครับเฮ็ดมาแล้วนี่จักปีแล้วครับแม่เฮ็ดมาดนบ่
5 เดือน
5 เดือน
แม่
ปาด
ปลูกแต่5 เดือนต้นพร้าวนี่
งามเนาะครับเนาะนี่
จ้า
กำลังสัดขึ้นเลย
ต้นกล้วยนี่ก็ ต้นกล้วยนี่ก็3 เดือน 4 เดือนจ้ะ
ประมาณ3-4 เดือนบานี้บักพร้าวนี่เป็นบักพร้าวน้ำหอมแม่นบ่ครับ
แม่น
อ๋อแล้วข่านี่เป็นพันธุ์หยังครับ
ข่านี่ข่าเหลืองจ้ะ
โอ้เป็นข่าเหลือง
แม่น
โอ้ลงหลายบ่ครับ
ก็บ่หลายสิปลูกอันแนวสิ10เงานี่ล่ะ
โอ้เฮาขยายเอาเนาะครับเนาะ
จ้า
ในหันมีหยังเนี่ยครับเดี๋ยวพายางครับเบิ่งนี่มีพริกมีหยังเลยทุกอย่างเลยเนาะครับเนาะ
จ้าจ้า
เออลงทางไหนครับ โอ้ย เมื่อก่อนเฮ็ดหยังมาก่อนครับ เป็นพื้นที่เฮ็ดอิหยังมาก่อนนี่
โอ้ย เฮ็ดนาข้าว
เฮ็ดนาบ่ครับ
เฮ็ดนาจ้ะ
เป็นจั่งใดมาจั่งใดครับ คือได้เปลี่ยนมาเป็นเฮ็ดจั่งซี้ครับ
เพิ่นก็เบิ่งในโทรศัพท์ก็คืออันใหม่นี่เฮ็ดใหม่เพิ่นว่า หาได้แน่บ่ได้แน่
อ๋อ เฮาต้องเปลี่ยนความคิดแม่นบ่ครับ
จ้า
โอ้
อันบักพร้าวนี่ก็ทางได้ 5 เดือน
ครับ
บักแข้งนี่ก็ปลูก เบิ่งหน่วยมันแน่ผุ่นหน่วย เป็นตาออนซอน
ตาออนซอน เฮายังเก็บขายได้อยู่บ่ครับ
เก็บขายจ้า
โอ้ โลละ โลจักบาท โลละ 20 เลย เป็นพืชแซมนี่โลละ 20 เลย
แม่นจ้า
ปาด เบิ่งเด้อครับพี่น้อง
ก็ 25
โอ้ 25 เลย
เพิ่นก็ว่าโควิดเพิ่นก็ลง 20 บาท
โอ้ 20 บาทก็พออยู่ได้แม่นบ่ครับแม่
บางหันก็ 9 บาท 7 บาท
โอ้ ได้ขายทุกอย่างเลยเนาะครับนี่เนาะ โอ้ เบิ่งเด้อครับพี่น้อง สวยงามแฮงเด้อครับเด้อ
เป็นม้วนปลูกใหม่ ม้วนเก่าก็อยู่ทั้งพุ่นละก็
เป็นพื้นที่ 2 ไร่เนาะครับเนาะ ที่มาเฮ็ด โอ้ มีทุกอย่างเลย
บักบวบแน่แซมไว้
โอ้ บักบวบก็เอาไว้กินเนาะครับเนาะ รอบรั้ว
ก็ขายโลละ 10
โอ้ โลละ 10 ม้วน ห้วย ฟังเว้านี่ทุกอย่างนี่ขายได้เบิดตัวนี่
แม่นจ้า แม่น
บัดมาเฮ็ดจั่งซี้ดีกว่าเฮาเฮ็ดนาบ่ครับแม่ มีความสุขบ่
ดี ดี มีความสุข
จากบ่เคยเฮ็ดมาก่อนเนาะครับเนาะ
จ้า ผักอีหยังเขาเอ่ย
อ๋อ สะระแหน่บ่ครับ
สะระแหน่นี่ก็เขาก็มาสั่งก็ตัดโลละ
โอ้ นี่ก็ได้ขายพร้อม
50 จ้า ได้ขาย
โอ้ย เบิ่งติล่ะครับพี่น้อง เป็นตาออนซอนนำเพิ่นแฮง
นั่นตัดมาดีกำลังได้ 4 โล
เขาก็มาเอาเรื่อยๆ แม่นบ่ครับ
จ้า
ปาด เบิ่งดีครับพี่น้อง
เรื่อยๆ น้อยๆ นึงดอกเขาหักสั่ง
โอ้
ก็บ่หลายดอก มันผสมผสาน
เก็บเล็กผสมน้อยเนาะครับเนาะ จ้า ได้เงินทุกมื้อแม่นบ่ครับนี่
ได้ทุกมื้อ
ทุกมื้อเลย
จ้า
โอ้
จ้างน้อยๆ ลางมื้อก็คันได้เก็บบักแข้งแน่ก็ 800 ถึง 1,000 กว่า
โอ้ 800 ถึง 1,000 เลยเดือนหนึ่งเฉลี่ยจักบาทครับ
จ้า
มาเฮ็ดตรงนี้
มันบ่ทัน มันก็นั่งเก็บมานี่ได้ 2 เดือน
อ๋อ เริ่มมีรายได้ 5 เดือนเฮาเฮ็ดมานี่เริ่มมีรายได้ตั้งแต่ 2 เดือนแล้ว
แม่นจ้า แม่น
2 เดือนคือประมาณเฮาเฮ็ดมาแล้ว 3 เดือน
จ้า
คือหลังจาก 3 เดือนมานี่เฮามีรายได้ประมาณ 2 เดือนมาแล้ว
จ้า
โอ้ สุดยอดเลยครับ
บัดนี้ก็ขายปลาแน่ เขาก็สั่ง
โอ้ ปลาก็มีขายแม่นบ่ครับ
จ้า ก็ขายมันตัวน้อย คันตัวใหญ่เขาก็บ่อยากซื้อ คันขายตัวน้อยก็โล 80
ครับผม
จ้า โลหนึ่งก็ 10 โต 11 โอ้ 12 โตจ้า
สบายเลยเนาะครับเนาะ อยู่ได้เลยประมาณนี้
อันสวนทั้งพุ่นก็โกโก้ สิพาไปเบิ่งโกโก้
อ้าว โกโก้ก็ปลูกครับ ไปเบิ่งโกโก้กันบัดนี้ โอ้ย เบิ่งแต่อีแม่
เบิ่ง
อีแม่เพิ่นเฮ็ดหลายอย่างแฮง
ดอกบักแข้ง
ดกแฮงเนาะแม่เนาะ
แม่น
บัดนี้การใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยเด้แม่ แม่ใส่เป็นแบบใดครับ
แม่ก็ใส่ปุ๋ยหมักถิ่มเหง้า ถิ่มใส่เหง้าเลย
อ๋อ ใส่ปุ๋ยเอา
จ้า
ก็มีขี้ไก่นำเล็กน้อยแม่นบ่ครับ
จ้า จ้า
ได้ไปเบิ่งโกโก้เด้อครับพี่น้อง
ไปเบิ่งสวนโกโก้
ขึ้นไปทางไหนครับนี่
ไปหั้นก็ได้
อ๋อ ไปหั้นครับเนาะ
ไปทางนี้ละ ข้างทางนั้นก็บ่ทันได้ทำความสะอาด แม่ป้า มา มา
<laughs> โอ้ กล้วยน้ำว้า ขายหน่อนำบ่ครับ กล้วยนี่
จ้า เขาอันตองนี่เขามาสั่ง แต่ว่าพ่อเพิ่นบ่ขาย ย้านหน่วยมันลีบ
โอ้
ตองก็โลละ 10
โอ้ ตองโลละ 10 เลย
แม่น เพิ่นบ่ขาย
โอ้ เป็นเงินเลยเนาะครับเนาะ
จ้า
หลายคนที่บอกว่ามาเฮ็ดแบบผสมผสาน คิดว่าจักยามใดสิได้เงินนี่ มันเป็นความจริงหรือจั่งใดครับ
ความจริง บ่ เฮ็ด 2 เดือนคือได้เงิน คันผสมผสาน
อ๋อ เฮาต้องเฮ็ดให้ถืกหลักถืกวิธี แม่น หม่องใดสิได้เงินเร็ว ต้องมี
จ้า ม่วนนี่
ตัวหลักตัวรองแม่นบ่ครับ
จ้า ม่วนนี่นั่นโกโก้เฮาก็ปลูกได้ 3 อาทิตย์ บ่ทันพอเดือน
แล้วเป็นจั่งใดมาจั่งใดครับ คือได้มาปลูกโกโก้ครับ มีคนแนะนำมาบ่ครับ หรือจั่งใด
จ้า มีคนแนะนำมา พี่น้องอยู่บ้านสักทองแนะนำมา
อ๋อ
แม่ก็เลยมาลองปลูก
แล้วเฮาลงทุนนี่จักบาทครับ การปลูกโกโก้นี่
แต่เบี้ยนี่หมด 20,000 จ้ะ
โอ้ 20,000 เลย เป็นพื้นที่จักไร่ครับบัด
มาฮอดนี่นะ 4 ไร่จ้ะ
โอ้ เฮาจะปลูกเต็มเบิดได้แม่นบ่ครับ
จ้า จ้า ม่วนนี่บ่ทันได้ปลูก ปลูกม่วนนี่ก่อน บ่ทันแล้ว
บัดต้นพันธุ์เฮาซื้อมานี่ มันถืกต้นจักบาทครับแม่
ต้น 50 จ้ะ
ต้น 50 บาทเนาะ
แม่น
ก่อนแม่จะมาปลูกนี่ เฮาต้องรองพื้นหรือเฮ็ดจั่งใดก่อนบ่ครับ
รองพื้น รองยา รองยา กันฮากเน่า ปลวกกิน
อ๋อ กันเชื้อรา
กันเชื้อราจ้ะ
อ๋อ ครับ กันเชื้อราไปก่อน
แม่น
แล้วก็เริ่มปลูกเนาะครับเนาะ
แม่น
บาดนี้เขารับประกันจั่งใดครับ ว่าเวลาเขาปลูกได้ผลผลิตแล้วเขาสิรับซื้อเป็นราคารับประกันจั่งซี้บ่ครับ
จ้า โล 8 บาท เขาประกัน 8 บาท 10 บาท
โกโก้ 8 บาท
ช่วงวางแล้งๆ ว่าหันเขาซื้อฮอด 30 40 โล 40
อ๋อ นี่ก็เลยต้องมาลองเบิ่งเนาะครับเนาะเป็น
มาลอง
จ้ะ เป็นพืชใหม่
แม่น ของบริษัท
ต่างถิ่นเนาะครับเนาะ อ๋อ เป็นของบริษัทเขารับประกันให้เลย
บริษัทหยังดอก แม่บ่ฮู้ชื่อบริษัท ลืมแล้ว
อ๋อ ครับ ครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอีกแนวทางหนึ่งเนาะครับเนาะ มาทดลองเบิ่งสิได้หรือบ่ได้ก็จั่งเบิ่งกันอีกทีหนึ่ง คือว่าเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
คนปลูกหลายบ่ครับแม่
ปลูกอยู่บ้านนี่ก็ประมาณห้าหกคนจ้ะ
โอ้ ห้าหกคน ห้าหกคน ทดลองเบิ่งคือว่าเนาะครับเนาะ โอ้ สุดยอดเลยครับ นี่ครับ สวนผสมผสานนะครับ เป็นแบบอย่างเลยครับ เฮ็ดบ่ทันถึงปีเลยเนาะแม่เนาะ
บ่ บ่
อ๋อ สุดยอดเลย
ว่าสิเก็บมื้อนี้ล่ะ
บักแข้งก็สิเก็บมื้อนี้คือกันบ่ครับ
แม่น แม่น ว่าสิเก็บมื้อนี้ล่ะบักแข้ง
โอ้ สุดยอดเลยครับ แล้วปัญหาที่เฮ็ดอยู่นี่นี่มีปัญหาอิหยังครับ หลักๆ ที่เฮาเจอนะครับแม่
ก็บ่มีแล้ว มันก็บ้งแน่ มันก็เป็นเชื้อรานำ ก็ฉีดยา
ฉีดยา เฮารักษา
มันก็ไข้
ผลผลิตไว้
จ้า อันอยู่ข้างตู้ได้ไหมป้า เดี๋ยวเจ้าจะพัดเมื่อ เดี๋ยวจังพาเอา
แล้วระบบน้ำเฮาใส่เป็นระบบแบบใดครับแม่
น้ำหยดจ้า น้ำหยด
โอ้ เป็นน้ำหยดเนาะครับเนาะ เป็น
น้ำหยด แล้วก็ปล่อยใส่คลอง พลังงานปล่อยใส่คลอง
โอ้ ใส่โซลาร์เซลล์นำบ่ครับ แม่น โอ้ สุดยอดเลยเนาะครับเนาะ ลงทุนจักบาทครับโซลาร์เซลล์
30,000 พอดี
โอ้ 30,000 พอดี
แม่น
ก็ถือว่าใส่พอดีเนาะครับ ในพื้นที่ส่ำนี่เนาะ
จ้า จ้า
เรื่องน้ำบ่มีปัญหาแม่นบ่ครับแม่
บ่ บ่มีปัญหา น้ำออกดี
โอ้ น้ำออกดี
จ้า
สุดยอดเลยครับนี่
เพิ่นเน้นแต่บักพร้าวนี่ล่ะ ม่วนอื่นเพิ่นก็
อ๋อ เน้นบักพร้าวก่อนเนาะครับเนาะ
จ้า
สุดยอดแฮง ตอนนี้แม่อายุเท่าไหร่แล้วครับนี่
แม่ 45
45 ปีแล้วนะครับเนาะ แม่ โอ้ แม่ เดี๋ยวมีหยังจะฝากถึงกับคนที่อยากเฮ็ดสวนผสมผสานบ่ครับแม่
โอ้ย จักสิฝากจัง <laughs> กันบ่ทันเฮ็ดก็ให้ลองเบิ่งคือแม่แหล้ว
แล้วถ้าเฮาต้องลองเบิ่งก่อน จากพื้นที่หน่อยๆก่อนจังซี่บ่ครับแม่
จ้า อย่างน้อยๆ คันมันเป็นตาได้ก็เพิ่มไปอีก
แล้วสมมุติว่าคนต้องการใช้เงินนี่ เฮาต้องเฮ็ดจั่งใดบัดครับ ต้องมีตัวหลักตัวรองบ่ครับ ให้มันได้เงินเร็วก่อนเฮาสิได้บักพร้าวจั่งซี้
จ้า ก็ปลูกข่า ตะไคร้ ติดกล้วย บักแฟง บักแตง แตงจริงนะ แตง
เฮาแซมได้แม่นบ่ครับ
แซมได้ มันแก้วก็ได้
อ๋อ เขายังน้อยอยู่เนาะบักพร้าวเฮา แม่น ก็ถือว่า
แซมได้ทุกอย่าง
ครับ
ฟักทอง บักเขือเทศก็แซมได้ บางหันก็แซมบักเขือเทศใส่น้ำ
โอ้ บักเขือเทศเขาเก็บไปแล้วแม่นบ่ครับ รอบหนึ่ง
เก็บออกหมดแล้วจ้า
ป๊าด ก็คือได้ทุกอย่างเลย
แม่น
น้อยๆเล็กๆก็บ่ว่าเนาะครับเนาะ เพราะว่ายุคนี้เฮาก็ต้อง
ผสมผสาน ไผบ่ทันลองก็ลองเด้อ
<laughs> บ่ทันถึง 1 ปีนะครับ 5 เดือนเนาะแม่เนาะ
ได้ 5 เดือน
5 เดือนนะครับพี่น้อง ทุนก็ต้องมีประมาณหนึ่งเนาะแม่เนาะ
แม่น
ต้องมีทุน มีที่ มีหยัง
จ้า คันมีที่ก็ลองเบิ่งคือแม่
ครับ
แม่ก็ลอง
โอ้ สุดยอดแล้วครับ
แม่ก็เว้าบ่เก่งดอก คันพออยู่มันแม่นอยู่
โอ้ ซ้ำนี่ก็สุดยอดแล้วครับนี่ งามแฮง ข่าเหลือง พันธุ์หัวใหญ่บ่ครับนี่
แม่น
โอ้ ผู้ใดอยากได้
3 ไร่จังซี่
ปีหน้า
เขาก็มาบอกว่าคัน 3 ไร่จังซี่ เขาก็สิมาเก็บ 80,000 จังซี่นะ
โอ้
ข่านี่
เฮาบ่ต้องยากนำเขาเลย เขาสิมาจัดการเองเลย
แม่น เขามาเอาเองเขาเลย
ถ้าฟังจังซี่แล้ว เฮาปลูกซ้ำนี่ ปลูกแซมไปดีกว่า แล้วก็ก็ซ้ำ
แม่น
ไคกว่าเฮ็ดนาแล้วเนาะแม่เนาะ
แม่น แม่น ได้กว่าเฮ็ดนาก็ได้เงิน
ได้เงิน ได้จับเงินซุมื้อเลย
จ้า
เฉลี่ยเดือนหนึ่งนี่ตกจักบาทครับ
ห้วย ปลาเฮาก็ออกกับประมาณ บักแข้งนี่ก็ประมาณเดือนละ 2,000 3,000 นี่ล่ะ บาดนี้ก็ปลาก็รวม โอ้ย จักแม่สิรวมจังไดแม่
<laughs> ประมาณหมื่นกว่าๆเนาะครับเนาะถึงบ่
จ้า
ถึงเนาะครับเนาะ
คันขายปลาเสียนำก็อาจ
ก็อยู่ได้เนาะครับ แค่ 5 เดือนเองเนาะ มันบ่ทันได้แบบว่า
มันบ่ทันได้
ดนเลย
จ้า บักเขือเทศนี่ก็ออกไปบางหันก็บางหันบ่มีราคา แม่ก็เก็บถิ่มให้ปลา
ครับ
บาดนี้มีราคาแล้ว มันก็ได้แน่ เทื่อละ มันก็ได้เทื่อละห้าหกเข่ง มันก็ได้เทื่อละแนวโลละ 8-9 บาท มันก็ได้เที่ยวละเป็นพันกว่าอยู่
ก็ถือว่าได้เป็นเงินก้อนอยู่เฮาบ่ต้องไปเร่ขายหยัง
แม่น
ตลาดเขามารับซื้อถึงหม่องเลย
เขามารับกับบ้านกับ
อ๋อ เฮือนเลย กับสวนเลย
กับสวนเลยจ้ะ
ถ้าแม่นของเฮาออกบ่ได้ มันเป็นผลผลิตที่ออกมาแล้ว เฮาก็ไปเลี้ยงปลาเลี้ยงสัตว์ได้ต่อไปอีก
แม่นจ้ะ แม่น
โอ้ สุดยอดเลย บ่ต้องถิ่มเลยเนาะครับเนาะ
แม่น คือฟักทองจังซี่ คันว่า 2-3 บาทบางหันก็ฟักให้ปลา แม่ก็
ฟักให้ปลาไปเลย จ้ะ ปลากินพืชพร้อม ปลานิลเฮา
แม่น
โอ้ สุดยอดเลยครับ
ฟักให้ปลา
เออ เฮาเป็นการที่บ่ต้องเฮ็ดให้เขาสูญเสียถิ่มซื่อๆ แม่น ลดค่าต้นทุนหัวอาหารนำเนาะครับเนาะ
ต้นกล้วย โอ้ เพิ่น ดีแฮง นี่ก็งาม นี่ต้นกล้วย
โอ้ เพิ่น ต้นกล้วย ถ้าแม่นขาย ขายหน่อจักบาทครับแม่ ขายหน่อนำบ่
แม่ก็บ่ฮู้คือกัน แม่บ่ฮู้นำเพิ่น แต่ว่าหากเพิ่นก็แซม เพิ่นสิไปแซมป่าโกโก้นะ
อ๋อ เพิ่นจะไปแซมป่าโกโก้นำอีกว่าติครับ
จ้ะ
โอ้ สุดยอดเลยครับ
ต้นพร้าวเพิ่นเน้นนี่ล่ะ นี่ล่ะ
พร้าวน้ำหอมนะครับ ปลูกจักต้นครับ บักพร้าวน้ำหอม
บักพร้าวน้ำหอม 100 ต้นจ้ะ
โอ้ 100 ต้นเลยเนาะครับเนาะ
จ้ะ
โอ้ สุดยอดเลยครับ
ตองนี่เพิ่นก็บ่ขาย เขาก็สั่งมาโลละ 10 เราก็บ่ขายนะ แบบว่าคันแม่นขายแล้วหน่วย สิเฮ็ดให้หน่วยมันลีบ
ครับ เฮ็ดสวนผสมผสานนี่เลือกได้เลยนะครับเนาะ <laughs> เฮามีอำนาจ มีสิทธิ์ที่จะขาย เพราะว่ามันเป็นของเฮา
จ้ะ
สิขาย สิเอาเงินหรือบ่เอาเงินก็ได้นะครับเนาะ
คันบ่ทันลองก็ลองเด้อจ้า ส่ำไร่หนึ่ง
ส่ำไร่หนึ่งกำลังพอดี
ได้เงิน
ถ้าเฮาเฮ็ดหลายเกินไปก็ มันก็ดูแลบ่ได้เนาะครับเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
เอาส่ำพอดีเด้อครับพี่น้องเด้อ
พอดีพองามนี่ล่ะ
ครับ
แข้ง เน้นๆ เอาบักแข้งบักเขือมาแซม
ม่วนมันได้
หันโอ้ยขายม่วน
ผลผลิตเร็ว
บักเขือเทศ โอ้ สามมื้อเก็บ สี่มื้อเก็บ สองมื้อเก็บ
โอ้ ม่วน ได้เงินเลยเนาะครับเนาะสุดยอดเลย
จ้า
สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ขอจบไว้ส่ำนี้นะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมและก็ติดตามนะครับ จ้า ขอบคุณอีแม่อีกทีหนึ่งครับผม จ้า สวัสดีครับ